ได้ไหมนี่ ดูเดี๋ยวดูหน่อย แม่ปลาไหลมันชอบกระบอกสีฟ้าเปล่าเนี่ยฮะ กระบอกคนมีตังค์นะเนี่ย <laughs> อู้ใส่กำลังเลยครับนี่เห็นไหม อุ้ยมี นี่ แม่ นี่เห็นไหมอุ้ยดูหางนี่ นี่ ใหญ่จริงใหญ่จริงโอ้โห สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องนานา FC ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่นะครับ พบกับผมช่างณเดช และดานานี่กิโลดนะครับ วันนี้มาลุยน้ำกู้กระบอกปลาไหลกันแล้วก็ แม็กอีกคนนะครับผม ของพี่โรดมาดักทั้งหมดกี่กระบอกครับ พี่โรด14นะ ของแม็กประมาณ20ครับ เดี๋ยวตามไปลุ้นด้วยกันวันนี้ว่า จะได้ทั้งหมดเท่าไหร่ครับผม มีไหม สองกระบอกยังไม่โดนเหรอ หมายเป็นทุ่งป่าน้ำท่วมครับเดินเลาะไปตามทางเรื่อยๆ ได้ไหมนี่ ดูเดี๋ยวดูหน่อย แม่ปลาไหลมันชอบกระบอกสีฟ้าเปล่าเนี่ยฮะ กระบอกคนมีตังค์นะเนี่ย <laughs> อู้ หนักกระบอกก็หนักปลาไหลเนี่ย
บอก
<laughs> โอ้ใสกำลังเลยครับนี่เห็นไหม มาแล้วหนึ่งครับเนี่ยดูเหลืองเหลืองเหลือบๆอยู่นี่ครับ พอได้
โอ้ไม่ได้
ปีนี้เพิ่งลงครั้งแรกนะของพี่โรจน์นะ
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกของปี ไม่ได้ก็ล้างกระบอกเสร็จเนาะ
ใช่ครับ
อุ้ยมี นี่ แม่ นี่เห็นไหมดูครับ
อ่า
นี่อ่ะเหลืองเลย เอา กระบอกนี้ได้ยินเสียงวะ อันไหนนะเทให้ดังคลึกหน่อย เนาะโอ้โตโตนี่เนาะ
ได้ไป
แม่เจาะน้อยเหลือเกินด้วย โอ้โตโตครับตัวนี้ ไม่เห็นหรอก <laughs> เจาะน้อยเจาะน้อย อ่ะไปต่อครับ
ต่อ
เริ่มเลาะกลับกันแล้วใช่ไหมพี่ พอได้กินอยู่นะวันนี้นะ <laughs> กระบอกฟ้าหนักหน่อยฮะ <laughs> กระบอกฟ้ามันหนาครับถ้าใครทำสวนจะรู้ ถ้าใครทำกระบอกปลาไหลแนะนำให้กระบอกเทาๆนะครับมันจะบาง มาครับผม <laughs> ได้เวลาลุ้นระทึกกันอีกแล้วนะ
นะขอพี่โดน
เริ่ม เอเลย มาหนึ่งครับ มาสอง โอ้โหดีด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  สะดีดสะดิ่งดีเกินแม็กเทเลย โอ้ตัวนี้โตหน่อย สามตัวครับผมนี่แหม มา ตัวนี้น้อยหน่อยนะ
มินิ นี่
โอ้ตัวนี้ก็ไซส์กำลังเลยนี่
เออสวยน้อย
มา กระบอกละตัวหมดเลยป่ะเนี่ย โอ้ตัวนี้โตหน่อยครับ
เฮ้ยตายแล้วเนี่ย
ตายเหรอ จับดูยัง โอ้ตัวโตด้วยน่ะ แม่ทำไมอ่อนแรง
ไม่มัน
ตายก็เพิ่งตายนี่
วางจมน้ำ
กระบอกจมน้ำเปล่าตอนกู้
ไม่กู้เสร็จแล้ววางไว้จมน้ำมาไม่รู้
เอาเลยมันจะไวขนาดนั้นเลยเหรอ อ่ะต่อ
ชอบข้างลง
ตัวน้อย พอได้กินอยู่ครับวันนี้ไม่น้อยไม่น้อย <laughs> ต้องมีดึงหางช่วยนะเอา ยังไม่มีกระบอกไหนสองตัวนะแม็กนะ นี่
ไปโอ้ใหญ่
ใหญ่เหรออายุใหญ่ขนาดไหน
ไม่ออกอะ
เห็นแต่เหยื่อ
ไม่ออกอะ
เลย อุ้ย <laughs> ใหญ่กระบอกก็เปล่า โอ้ตัวนี้โตหน่อยครับ กระบอกสุดท้ายครับ น่าจะใหญ่นะโอ้ยดูหางนี่ นี่ ใหญ่จริงใหญ่จริงโอ้โหดูตัว <laughs> นี่ครับ หวงไว้กระบอกสุดท้ายนี่ โอ้
ดีใหญ่
มองไม่ชัดนะ
เดี๋ยวให้สะเด็ดน้ำนิดนึงครับ ดู ไหลเน้นๆครับผม นี่ ดูหน้าหนักเท่าไหร่ช่างแอลเอา2 โล 2พี่โรด2 โลแม็กเอาเท่าไหร่2 โลครึ่งดูใครจะถูกครับ
แม็กโคตรเป๊ะเลยว่ะ
อะไร โอ้โหแม็กแม่น
อะไรวะ
2 โล 2 โลครึ่งกับอีกครึ่งขีดเนาะ อ้าว ทั้งหมดของคลิปนี้ครับเดี๋ยวจะตัดไปทำเมนูอะไรเดี๋ยวตัดเข้าไปที่ครัวพื้นบ้านเนาะนี่พี่โลกินข้าวแกงปลาไหลแล้วนะเนี่ยดู
แกงเผ็ดครับ
<laughs> ของเมื่อวานใช่ไหม
ครับ
โอ้มา ไปครับเข้าครัวกัน ก็วันนี้ครัวนอกสถานที่นะเปียว วันนี้มาเป็นลูกมือพี่แอ๋วใช่ไหม วันนี้เปลี่ยนพ่อครัวนะครับผม วันนี้เราจะทำเมนูอะไรกันนะช่าง
ผัดเผ็ดปลาไหลครับผม
ผัดเผ็ดปลาไหลอีกแล้วนะปลาไหลจากที่ ไปกู้กระบอกกันมาเมื่อเช้าแล้วนะช่างเนาะ วันนี้จัดกันเป็นมื้อบ่ายๆเย็นๆใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็ผัดเผ็ดปลาไหลคลิปนี้เนี่ย เครื่องผัดเผ็ดเนี่ยนายช่างจะตำเองใช่ไหม
ตำเองครับ
มีอะไรบ้างครับ
ในนี้จะมีพริกแห้งกระเทียมแล้วก็หัวกระทือครับ
นี่ครับมันสำคัญตรงนี้แหละเนาะ
ครับ
ผัดเผ็ดพื้นบ้านเนี่ยบ้านเราก็นิยมใส่หัวกระทือใช่ไหม
ครับ
คือผัดเผ็ดแบบนี้จะไม่ใช่ผัดพริกแกงนะจะเป็นผัดเครื่องตำอะนะ
ไม่ใช่ ครับ
พริกกระเทียมหัวกระทือ
ใช่สามอย่างสามอย่างรวมกัน
ตำรวมกัน จะไม่ใช่ผัดพริกแกงใส่กะปิอย่างนั้นคนละอย่างกันนะ
ใช่ใช่อันนี้ไม่ใช่น้ำพริกแกง
โอเคแล้วที่สาวน้องค่ายถืออะไรไว้อะปลาไหลหั่นมาเรียบร้อย
ค่ะ
ก่อเตาตั้งกระทะใส่น้ำมันแล้วก็
ใส่น้ำพริกลงไป
ใส่เครื่องแกงลงไป เครื่องแกงใส่เยอะนะเผ็ดๆรสจัดๆครับ กระทะในช่างเขานี่ก็โอ้โหผ่านศึกมาเยอะมาก ทำกับกระทะอื่นก็ไม่อร่อยเท่านี้ใช่ไหม
ไม่อร่อยครับ มันต้องประทะประจำมือเลย
กระทะประจำตัว เราจะผัดจน เครื่องเนี่ยแห้งๆหอมๆเลยใช่ไหมนายช่าง
ครับ
จากนั้นทำไงต่อครับ
เราจะใส่ปลาไหลลงไปครับ
ใส่เนื้อปลาไหล โอ้ ผัดกันอยู่ริมถนนก็จะเสียงดังหน่อยนะนายช่างนะ เปรี้ยวหัวกระทือแบบไหนอ่ะหยิบให้ดูหน่อย
แบบนี้
คือทางภาคตะวันออกเนี่ยจะนิยมแล้วนายช่างเนาะ จะใช้ส่วนหัวมันที่เหลืองๆเนี่ยนะครับ หั่นเป็นแว่นๆแล้วก็ตำไปกับเครื่องแกงเลย ทางตราดเรียกว่ากระทือนะ พอผัดจนเนื้อปลาไหลสะดุ้งสะดุ้งใกล้สุกเนี่ย
ครับ
จะเริ่มปรุงรสเลยใช่ไหมนายช่างใส่อะไรครับ
ครับ น้ำมันหอย
น้ำมันหอย
นี่
เอาไม่ใส่ชูรสรสดีเหรอ
ไม่ต้องใส่ครับผัดแบบปลาๆอร่อยแบบบ้าน
อ่ะ เหรอไม่ใส่ผงปรุงรสใช่ไหม
ๆอันนี้ไม่ต้องครับ
ใช้ รสจากอะไรนะภาษาเชฟก็ว่า ดึงความอร่อยจากวัตถุดิบออกมาใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ไม่ใช้ผงปรุงรสนะ จะอร่อยหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ครับ <laughs> เปียวหัวเราะ
น้ำปลานิดนึงครับผม
เปียวหัวเราะว่ะ
พอ
ผัดแบบป่าๆบ้านๆโอ้ยตอนนี้หอมเครื่องครับน่ากินแล้วเนี่ย ได้แบบนี้ต่อไปใส่ เปียวพูดด้วย
พริกไทยอ่อน แล้วก็พริกขี้หนู
พริกขี้หนูใส่เป็นเม็ดเลยเหรอโอ้โห
ค่ะ
เอา ความน่ากินมาแล้วนี่ โอ้ แบบนี้นี่เสร็จแล้วใช่ไหม ไม่ต้องชิมแล้วนายช่าง
ไม่ต้องชิมครับ
อ่ะสุดท้ายใส่อะไร
อร่อยแน่ ใบมะกรูด
ใบมะกรูดฉีก
แล้วก็กะเพราเพิ่มความหอมนิดหน่อย
ช่างแอ๋บอกไม่ต้องชิมครับ
ไม่ต้องชิมครับ
คนทำมั่นใจนะคนชิมข้างๆ
เดี๋ยวทำหน้ารสชาติอะไรอีกวะ
เปียวบอกเปียวทำนี่ชูรสรสดีต้องมาก่อนนะ <laughs> อ่ะ แบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหม เสร็จแล้วตักเลยครับ
เลยครับ
ได้เวลาแล้ว ผัดบ้านๆผัดหน้าบ้านนะ นี่โอ้โห ดู เป็นชิ้นๆตอนๆดูสีสันครับทุกคน ผัดเผ็ดปลาไหลใส่หัวกระทือ เดี๋ยวมาลองชิมกันนะครับ สาวหนองคายทำหน้าที่
ชิม
ผู้สาวอะไรนะ
สาวกินเอียน
ผู้สาวกินเอียน <laughs> ภาษาอีสานปลาไหลเขาเรียกเอียนเนาะ เอาเลย
ร้อน
หลังๆจะเป่านานนิดนึงนะเพราะว่ารู้แล้วว่าปากพองมันเป็นยังไง เป็นยังไง
เผ็ด
ได้กลิ่นหัวกระทือไหม กระทือเนี่ยบ้านเปียวอาจจะไม่ค่อยนิยมใช้ใช่ไหมแต่ว่าทางตราดนิยมใช้กันมาก มันก็จะเป็นเครื่องสมุนไพรหอมๆอ่ะเนาะแต่
มีหอมเครื่องเทศนิดนึงดับกลิ่นคาวเนาะ
แล้วรสชาติไม่ใส่ผงชูรสเป็นไง
ไม่ ได้กิน
มันก็
ก็อร่อยแปลกๆ
อร่อยแปลกๆ <laughs> อร่อยยังไงวะอร่อยแปลก
แต่ก็อร่อยอร่อย
เฮ้ยเขาเรียกดึงวัตถุดิบจากธรรมชาติรสชาติมันรสชาติปลาไหล
ๆแต่ก็ รส ก็คือมันถึงเครื่องไหม
ถึงเครื่อง
เผ็ดเหรอ <laughs> ดูปากสังเกตโอเคงั้นเดี๋ยวปิดคลิปกันดีกว่าครับผม เสร็จเรียบร้อยละหนึ่งเมนูพื้นบ้านของเรา
ค่ะถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะชอบคลิปแบบนี้นะคะช่วยกันกดไลค์แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะส่วนคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย